สูงเสียงหนักเสียงเบาคราวที่แล้วครูบอกว่าเสียงหนักเสียงเบานะคะ แล้วก็เสียงสูงบางคนบอกเพลงนี้เสียงสูงร้องไม่ได้นะคะ ที่จริงแล้วทุกคน ร้องได้หมดนะคะอย่างเช่นเพลง ครูจะร้องให้เป็นตัวอย่างดอนทรายครวนนะคะ ดอนทรายครวน เป็นเพลงที่เสียงสูงไหมคะคีย์ F F นี่สูงที่สุดของผู้หญิง นะคะ สูงจาก F คืออะไร G G มีนักร้องผู้เดียวที่ร้องคีย์ G นะคะรุ่งฤดี รุ่งฤดีเขาจะร้องคีย์ G เพลง เพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวเห็นไหมคะสมองครูไม่ค่อยดี เพลงอะไรที่ ไม่ใช่ค่ะเพลงที่เต้นจังหวะลุมบ้าเพลงอะไรนะ อะไรนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งที่ครูเคยร้อง
อะไรนั่นเดี๋ยวนึกไม่ออก
คะ เห็นไหมคะ